เวลาไม่เพียงช่วยพิสูจน์คนอื่น มันยังช่วยพิสูจน์ตัวคุณเองด้วย สวัสดี หนีห่าว สวัสดี ทั่วไทย สวัสดีไปทั่วโลกนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อีพา Channel ค่ะ 1 Channel กับ YouTube ตรงนี้ที่คุณสามารถรับชมรับฟังได้พร้อมๆกันทั่วไทยทั่วโลก ก่อนอื่นขออนุญาตขอบคุณทุกๆ Subscribe หรือทุกการติดตามนะคะ ขอบพระคุณยิ่งๆ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณที่เข้ามาสดับรับฟังเรา ขอบพระคุณยิ่งๆ ด้วยความหวังใจยิ่งจากอีพา Channel อยากจะแบ่งปันส่งต่อ เพื่อที่จะให้คุณถักทอสุขไปพร้อมๆกันกับเราได้ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังจะทำอะไรอยู่ เราขออยู่ข้างๆคุณ เราขอเดินเคียงข้างคุณ เราจะลุกขึ้นและเดินไปพร้อมๆกันนะคะ รอยยิ้มสร้างสุขบ่าดีลืมเลยทีเดียวเจ้าค่ะ เวลาไม่เพียงช่วยพิสูจน์คนอื่นเปิ้นว่า ยังช่วยพิสูจน์ตัวเก่าโดย เพราะความเข้าใจในชีวิตไม่ได้อยู่ที่ผ่านอะไรมามาก แต่เข้าใจอะไรมากเมื่อผ่านอะไรอะไรมา You know get ไม่มีเหตุผลใดที่ต้องปลักปลำใคร เพราะทุกก้าวที่คุณเดินในวันนี้ คุณเลือกด้วยตัวของคุณจากเมื่อวาน ฉะนั้นก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป คิด ทบทวน พิจารณาก่อนสักนิดนะคะว่า หากพรุ่งนี้ต้องตบหน้าตัวเก่า ตัวเก่าจะเจ็บกอ ว่ากันว่าไม่พบปัญหาปัญญาก็ไม่เกิด ทุกครั้งที่โชคชะตาต้องการที่จะสอนให้คุณโตขึ้น เข้มแข็งขึ้น ว่ากันว่าโชคชะตามักจะพาเรื่องแย่ๆ พาคนแย่ๆ มาเพื่อจะสอนคุณ ดูแลตัวเก่า รอยยิ้มสร้างสุขบ่ได้ลืมนะคะ สร้างให้ตัวเก่า สร้างสุข แบ่งปันสุข ด้วยรัก ผ่านรอยยิ้ม ในทุกๆเช้าบ่ได้ลืมค่ะ ในวันที่คุณรู้สึกอ่อนล้า ยังมีคนที่อ่อนล้ามากกว่านี้ บ่ได้ลืมว่า ในวันที่คุณเหนื่อยหนัก ยังมีวันที่ต้องเหนื่อยยิ่งกว่านี้ บ่ได้ลืมแหมว่า ไม่ว่าจะต้องเหนื่อยแค่ไหน จะต้องลำบากอย่างไร ในมุมหนึ่งของโลก จะมีคนหนึ่งที่เหนื่อยกว่าและลำบากกว่าเราอีกมากมาย ทุกสิ่งอย่างอยู่ที่หัวใจว่าเราจะเลือกมองอย่างไร มองให้หัวใจท้อ หรือมองให้ตัวเก่ายอมแพ้ ลุกขึ้นด้วยรอยยิ้มวันนี้เรามาเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีด้วยการออกกำลังกายในตอนเช้าๆกัน แต่คลิปนี้บันทึกในวันที่ 4 สิงหาคมปีพุทธศักราช 2564 ในช่วงเวลา 17:23 น.โดยประมาณ หากแต่อยากจะแบ่งปัน บทความดีๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเกี่ยวกับการดูแลกาย ในทุกๆเช้าของวัน ฝากคุณ ว่ากันว่าเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีได้ด้วยการออกกำลังกายตอนเช้าเตรียมไว้ค่ะ เตรียมไว้พรุ่งนี้เช้า หนึ่งเลยเปิ้นว่าเช้าอากาศเย็นสบาย วิ่งก็ได้เดินก็ได้ ออกกำลังกายทำได้ง่ายๆ ว่ากันว่าเป็นจุดเริ่มต้นวันที่ดีๆ สร้างนิสัยความสำเร็จเล็กๆ เป็นการนับหนึ่งเรื่องดีๆของวันนี้ ว่ากันว่า แสงในทุกเช้า ให้ประโยชน์กับร่างกายของเรา เป็นกลไกทางธรรมชาติ ในการสร้างสรรค์วิตามินดี ซึ่งมีส่วนสำคัญ ในการทำงานร่วมกับแคลเซียม ส่งผลต่อกระดูกของเราให้แข็งแรง ซึ่งวิตามินดียังช่วยสนับสนุนที่เซลล์นะคะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นแนวหน้าในการป้องกันโรค วิตามินดีในธรรมชาติไม่ต้องซื้อหา ร่างกายของเราสังเคราะห์ได้จากแสง แสงดีๆในตอนเช้าช่วยกระตุ้น บ่ได้ลืมนะคะ แสงเช้าเกี่ยวกับคุณภาพการนอน ช่วยให้นาฬิกาในชีวิตของเรา เปิดห้องว่านาฬิกาชีวิตปกติ การรับแสงเช้าเป็นการปลุกร่างกายให้ตื่น เพื่อที่จะได้เข้านอนในตอนกลางคืนอย่างเป็นปกติไม่ได้ลืมนะคะ เราสามารถสร้างเช้าวันใหม่ที่ดีได้ ด้วยสองเท้าของเรา ด้วยใจของเรา เป็นเหตุผลที่เราควรจะตื่น ลุกขึ้นมา ยิ้มให้ตัวเอง ล้างหน้าแปรงฟัน แล้วทำสิ่งดีๆให้กับตัวเอง ในทุกๆวัน คำเตือนนิดนึงค่ะในช่วงนี้ ในพื้นที่เสี่ยง ควรที่จะออกกำลังกายในพื้นที่ปลอดภัยอย่างเช่นในบ้านบริเวณบ้าน หรือพื้นที่ส่วนตัวในห้อง พื้นที่ห่างไกลจากผู้คน เซฟตัวเอง รักตัวเองและมาสร้างทุกๆเช้าให้เป็นเช้าที่ดี เริ่มต้นด้วยการก้าวเดิน วิ่งออกกำลังกายดูแลตัวเองบ่ได้ลืมนะคะ ในวันที่คุณรู้สึกอ่อนล้า ยังมีคนที่อ่อนล้ามากกว่า และบ่ได้ลืมโลกนี้มีคนอยู่3ประเภท อย่าไปเครียด อย่าไปรู้สึก กระเหนียก คนที่ชอบเราไม่ว่าเราจะทำอะไร เปิ้นก็ชอบตาม คนที่เกลียดเราไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม เปิ้นก็เกลียด คนที่เฉยๆกับเราไม่ว่าเราจะทำดีหรือไม่ดีเปิ้นก็เฉยๆบ่ได้ลืมค่ะชีวิตนี้แสนสั้นโฟกัสให้ถูกจุด อย่าให้เวลากับคนที่เกลียดเราแต่ จงมอบเวลาที่มีค่าให้กับคนที่เรารักและดูแลตัวเอง หน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์หมั่นล้างมือไปในที่แออัดคนเยอะๆใส่หน้ากาก 2-3 ชั้นให้แนบติดแก้มไว้เป็นดี ไปตีละชิ้นเจ้าถอดออกสำหรับ หน้ากากอนามัย ดูแลตัวเก่า ดูแลคนที่เรารัก ใส่ใจตัวเองใส่ใจคนที่รักเรา สุขที่ยั่งยืน 1. เรื่องราวหยิบมาฝากคุณหยิบมาแบ่งปันคุณในช่วงนี้ในวันนี้ ขอบคุณที่สดับรับฟัง ขอบคุณทุกกำลังใจฝากกดติดตามหรือ Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เจอกัน EP หน้า EP นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข ในทุกวันในทุกๆห้วงเวลาในทุกๆกิจกรรม เราอยู่ข้างๆคุณ ขอพระเจ้าอวยพระพร สวัสดีเจ้าค่ะ